อ่ะโอเคค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนสถิติ Non-Parametric กันนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้งานตัวของโปรแกรม PSPP นะคะไม่ใช่ SPSS นะคะ PSPP นะคะจะเห็นว่าหน้าตาของตัวโปรแกรม PSPP เนี่ยหน้าตาก็เหมือนกับ SPSS เลยใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้วิธีการวิเคราะห์นะคะมันจะมีปุ่ม Analyze เห็นไหมปุ่ม Analyze นะแล้วก็มีคำว่า Non-Parametric Statistics อะค่ะนะก็จะมีการวิเคราะห์สถิติ Non-Parametric ในรูปแบบต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาให้พวกเราดูอะค่ะว่าเอ๊ะในสถิติ Non-Parametric แต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับสถิติ Non-Parametric นะคะเรามาดูกันค่ะก็ตัวแรกนะคะถ้าเราเห็นนะคะในตัวของเดี๋ยว อาจจะบังใช่ไหมเอามาไว้ตรงนี้นะ ในตัวของตัวโปรแกรมนะคะตัว PSPP นะคะซึ่งคุณหญิงแนะนำให้หลายๆคนใช้เพราะว่ามันเป็นตัวโปรแกรมฟรีนะคะที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์นะคะเหมือนกับ โปรแกรมอื่นๆเนาะเพราะว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์นะคะมันเป็นอะไรนะ Open นะ Open แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ นะคะใช้งานได้เหมือนกับ SPSS เลยแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทุกตัวเนาะเพราะว่ามันมีบางฟังก์ชันที่ตัว SPSS เนี่ยมันเหนือกว่านะคะแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยถ้าใครใช้พื้นฐานก็สามารถที่จะใช้ตัว PSPP ได้นะคะในตัว Analyze เนี่ยก็จะมีตัว Non-Parametric Statistics ก็มี Chi-Square Binomial นะคะแล้วก็ Runs นะคะตัวเนี้ยหลายๆตัวเนี้ยคืออะไรนะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะนะคะ นะคะมาตัวแรกนะคะก็คือตัว Chi-Square นะคะ Chi-Square เนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเราทดสอบความสัมพันธ์นะคะตัวแปรเชิงกลุ่มนะคะตัวแปรเชิงกลุ่มหรือว่าตัวแปรที่เป็นลักษณะของ nominal scale หรือว่า categorical variable นะคะเช่นเราต้องการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างเพศเพศนี่เป็นตัวแปรเชิงกลุ่มนะคะก็คือเพศอะไรคะเพศชายนะคะกลุ่มของเพศชายเพศหญิงกับการเลือกสินค้าสินค้าประเภทไหนนะคะเช่นสินค้านะคะสินค้าประเภท นมเราลองดูซิว่านมพร่องไขมันนะคะกับ นมอะไรนะนมธรรมดานะคะที่ไม่พร่องไขมันเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเพศไหนมากกว่ากันอันนี้เราเป็นการเปรียบเทียบนะคะ2กลุ่มนะคะระหว่างกลุ่มของเพศกับกลุ่มของสินค้าเป็นการทดสอบนะคะความอิสระของตัวแปร2ตัวนะคะวิธีการใช้งานเราก็เข้าไปที่ Analyze Non-Parametric แล้วก็ทดสอบ Chi-Square ได้นะคะเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้เนาะ ต่อไปนะคะ Binomial Test นะคะ Binomial Test นะคะก็คือว่าทดสอบสัดส่วนของข้อมูล ที่มี 2 กลุ่มนะ ทดสอบสัดส่วนของข้อมูลที่มี 2 กลุ่มว่ามัน success หรือ failure นะ เช่น success หรือ failure เช่น ทดสอบว่าการที่เราโยนเหรียญเนี่ย มันยุติธรรมหรือไม่ มัน 50-50 หรือไม่ หรือว่าทดสอบอัตราการผ่านหรือไม่ผ่านการสอบนะคะ ทดสอบสัดส่วนของชายหญิงนะ สัดส่วนของชายหญิงนะ เช่น เราออกข้อสอบมาอย่างเงี้ยนะคะ เรามีการให้นักเรียนทำข้อสอบ เราต้องการดูว่า เอ๊ะ สัดส่วนการสอบผ่านไม่ผ่านเนี่ยนะคะ เป็นยังไงในแบบสอบถามที่เราสร้างขึ้นมานะ หรือว่าทดสอบสัดส่วนของชายหญิงที่มารับการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย ชายหรือหญิงมากกว่ากันเนาะ นะคะ ก็วิธีการใช้นะ ก็เข้าไปที่ Analyze นะคะNon-Parametric แล้วก็ Binomial นะ ก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ ตรงนี้ Analyze นะคะ Non-Parametric นะ เมื่อกี้ Chi Square ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น Binomial นะ อ่ะ เรามากันต่อนะ มากันต่อ ต่อไปนะคะก็เป็นการ run นะคะ run test นะ run test นะ เป็นการทดสอบการสุ่มของข้อมูลนะคะ เราต้องการดูว่าตัวอย่างการใช้งานนะ ต้องการดูว่าการจัดเรียงข้อมูลเนี่ยเป็นการสุ่มหรือไม่ หรือว่าทดสอบรูปแบบของการเกิดเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ที่นำเข้ามาเนี่ย มันแบบว่ามีการสุ่มอย่างเป็นระบบอะไรอย่างงี้หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นการทดสอบข้อมูลเนาะ แล้วก็ทดสอบความเป็นอิสระของข้อมูลนะคะ วิธีการใช้เนี่ยก็กด analyze นะคะ Non-Parametric นะคะ แล้วก็กดที่ run เนาะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ One sample KS test นะคะ Kolmogorov Smirnov นะ โอ้โฮ นะ Kolmogorov Smirnov นะคะ คือทดสอบว่าข้อมูลเนี่ยมีการแจกแจงแบบใดเนาะ ข้อมูลมีการแจกแจงแบบใด เป็นแบบ normal หรือไม่นะ มีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่ เป็นแบบ uniform หรือไม่นะคะ เป็นแบบ Poisson หรือไม่นะคะ หรือเป็นแบบ exponential หรือไม่นะคะ อันนี้ค่ะก็คือว่า บางทีเนี่ย บางคนเนี่ยคุณไปสอนบางท่านนะบอกว่าทดสอบ normality เนาะ เราก็ทดสอบกับค่า skewness กับ kurtosis นะคะ เขาก็ถามกลับมาว่า แล้วถ้าเราจะมีวิธีการอื่นได้หรือไม่นะคะ ก็มีวิธีการอื่นได้ ถ้าเกิดว่าข้อมูลนั้นเนี่ยมีการแจกแจงที่ไม่ปกติเนาะ เราจะใช้ตัวของ Non-Parametric ใช่ไหม แล้วเราก็ใช้ตัว Kolmogorov-Smirnov เนี่ยเป็นการทดสอบได้นะคะ ก็คือทดสอบการแจกแจงปกติของข้อมูล ทดสอบรูปแบบการกระจายของคะแนนสอบ แล้วก็ใช้ในการวิเคราะห์ทางสถิตินะคะ ใช้ก่อนการวิเคราะห์ทางสถิติเนาะ เราก็สามารถที่จะตัวเนี้ย Kolmogorov-Smirnov เนี่ยนะเราสามารถจะใช้ทดสอบ normality นะคะในกรณีที่ข้อมูลไม่มีการแจกแจงแบบปกติได้เหมือนกันเนาะ ต่อไปค่ะ two related sample นะคะ2กลุ่มที่เกี่ยวข้องกันนะคะเป็นการเปรียบเทียบ2กลุ่มตัวอย่างก็คือเหมือนกับคล้ายกับ pair t-test เนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสถิติ Non-Parametric ใช่ไหมเราจะใช้ pair t-test ไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ย จะต้องใช้ สถิติ เนี่ย two related sample นะคะก็คือตัวที่มีชื่อว่า Wilcoxon Signed Rank Test เหมือนกับทดสอบ pre-test post-test อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทดสอบว่าเออมันไม่มีการแจกแจงแบบปกติใช่ไหมเราก็ใช้ตัวของ Non-Parametric ซึ่ง Non-Parametric ที่เราใช้ก็คือ Wilcoxon Signed Rank Test นะคะหรือว่า Sign Test นะคะหรือว่า McNemar Test ในการทดสอบเชิงกลุ่มเนาะเช่นเปรียบเทียบคะแนนก่อนหลังของนักเรียนกลุ่มเดียวกันเนาะบางคนบอกว่าเฮ้ยต้องใช้ Pair t-test สิ ก่อนจะใช้ Pair t-test เนาะเราต้องดูก่อนว่านะคะมีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่ถ้าไม่ปกตินะคะเราก็ต้องมาใช้สถิติอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งก็คือตัว Wilcoxon Signed Rank Test หรือว่า Sign Test นั่นเองนะคะ ต่อไป K related sample นะคะก็คือว่าเปรียบเทียบ3กลุ่มขึ้นไปที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เช่น ที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะลองดูกันเปรียบเทียบคะแนนนักเรียนในหลายสาขาวิชาหรือความพึงพอใจใน4ช่วงเวลานะคะคุณหญิงยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้แล้วกันแล้วก็สมมุติว่าเราเนี่ยสร้างโปรแกรมใช่ไหมสร้างโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมเนี้ยมันเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแล้วเราจะดูว่าเอ๊ะเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยหลังเดือนที่1หลังจากการใช้โปรแกรมได้ยังไงเดือนที่2เดือนที่3ยังไงจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ K related sample ก็คือว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันตามระยะเวลานะมันจะมีระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องระดับน้ำตาลในเลือดเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นไงคะเราพบว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันไม่มีการแจกแจงแบบปกตินะคะเขาถึงบอกว่าเฮ้ยมันจะมาทดสอบก่อนไม่ได้นะเราต้อง test ก่อนว่ามันมีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่นะคะเราก็จะต้องใช้การทดสอบ Friedman Test นะคะ Kendall นะคะ Wallis Test นะคะหรือว่า Post Q นะอันนี้เป็นต้นเนาะ ต่อไปค่ะ K independent sample นะ 3 กลุ่มอิสระขึ้นไปนะ 3 กลุ่มอิสระขึ้นไปก็คือว่า มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะ มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะ เช่น เมื่อกี้เนี่ยมันทำการวัดในคนคนเดียวกันเนาะทำการวัดในคนคนเดียวกัน ในคนคนคนเดียวกันเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ใช่ไหม เราก็ใช้ตัว K related sample แต่ถ้าเกิดว่ามันมี 3 กลุ่มไม่เกี่ยวข้องกันเลย เช่น กลุ่มคนเป็นเบาหวานนะคะ ที่ไม่ใช้ยา กลุ่มเป็นเบาหวานที่ใช้ยา กลุ่มเบาหวานที่ออกกำลังกาย ไม่เกี่ยวกันเลย คนละคนกันเลยเนาะ แล้วเราก็ทดสอบแล้วว่าทั้ง 3 กลุ่มนี้เนี่ยมีการแจกแจงที่ไม่ปกตินะ พอไม่ปกติเนี่ยเราก็มาทำการทดสอบ K independent sample นะคะ ก็คือเปรียบเทียบ 3 กลุ่มขึ้นไป ก็จะมีสถิติอะไรบ้าง Kruskal-Wallis H test นะคะ ทดสอบความแตกต่างระหว่างกลุ่ม Median Test นะคะ ทดสอบค่ามัธยฐานของหลายกลุ่มนะคะ เนี่ย Shockley เหรอคะ อาจจะอ่านผิดขออภัยนะคะ Tabstar Test นะคะ ทดสอบแนวโน้มเนาะ เช่น เปรียบเทียบรายได้ของคนใน 5 จังหวัด แต่ละจังหวัดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม สรุปเราควรใช้สถิติไหนดีในการทดสอบ Non-Parametric การที่เราจะบอกว่าเฮ้ยเราจะใช้ Parametric Non-Parametric เนี่ยนะคะ เราต้องทำการทดสอบ Normality ก่อน ทดสอบการแจกแจงก่อน ถ้าแจกแจงไม่ปกติเราก็ใช้ Non-Parametric ก็จะมี Chi-square นะคะ Binomial Run KS Test Two Related นะคะ K Related แล้วก็ K Independent นะ อันนี้ก็ช่วยให้พวกเราเนี่ยในการตัดสินใจได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ก็สวัสดีทาง TikTok นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะ คุณดวงฤทัยบอกว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะนะคะ คือถ้าเราคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนะก็นึกถึงครูหลินนะ โอ้ ครูหลินเคยสอนนี่นะ แล้วฉันจะไปดูที่ไหนล่ะ อ๋อ ก็แชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองไง ถูกไหม สวัสดีค่ะ คุณปิยรัตน์นะคะ กับคุณนฤมลนะคะ ทาง Facebook นะ ก็หวังว่านะคะ หวังว่าพวกเราเนี่ยจะกลับไปทบทวนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ กดแชร์ให้กับตัวเองนะอย่างน้อย โอ้ วันนี้เนี่ยนะ ฉันได้รับความรู้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็ทบทวนซ้ำจะทำให้เราเก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยใครอยากจะมาเรียนนะคะ ในวันเสาร์นี้เนี่ย แล้วเขาตกลงเขาวิเคราะห์ยังไง มีตัวอย่างการวิเคราะห์ไหมนะคะ นี่คือตัวสถิติ Non-Parametric นะคะ นี่ตัวสถิติ Parametric นะคะ แล้วเขาจะวิเคราะห์ยังไงอ่ะเนาะ ก็มาเรียนกันนะคะ ในวันเสาร์นี้สถิติขั้นพื้นฐานนะ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจเรียนนะคะ นะคะ นะคะรีบเสียนะคะ รีบตัดสินใจเสียเพราะว่า มันช่วยได้เยอะอะนึกออกไหมมันช่วยได้เยอะพอเราเอาทำเข้าจริงๆเนี่ยเออเราจะไปหาโปรแกรม ที่มันถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนล่ะเพราะเราไม่อยากจ่ายถูกไหมเราก็ต้องมาใช้ตัวโปรแกรมฟรีถ้าเราใช้สถิติไม่สูงมากตัว PSPP ก็ตอบโจทย์นะคะวันเสาร์เนี้ยก็มาเรียนรู้กันนะในการวิเคราะห์นะคะสถิติพื้นฐานกันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะกับเรื่องราวดีๆโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ